ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะวันนี้เรายังมาติดตามสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศกันกับท่านรองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวรรโนอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กันต่อนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะเราก็ยังคงอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะอาจารย์ซึ่งเมื่อวานเราคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของ
สวัสดีครับ ครับ ตรง
สถานการณ์เลือกตั้งในอินเดีย
ครับ
ก็
วันนี้มาใกล้ประเทศหน่อย
ถ้าเปลี่ยนแปลงผู้นำอะไรไปเปลี่ยนแปลงแกนนำของรัฐบาลไปแล้วก็คงหมายถึงว่าต้องมีนโยบาย
ครับ ที่เปลี่ยนแปลงไป
ที่เปลี่ยนแปลงไปแน่นอนเรื่องต่างประเทศเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการขายระหว่างกัน
ครับใช่ครับครับเรื่องต่างประเทศนะครับอาจ จะเป็นสายเหี่ยวเพิ่มมากขึ้นนะผมว่านะครับในอินเดียเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้เรามากังวลเวียดนามก่อนดีกว่า
เหรอคะเหรอคะ โอ้เวียดนามกับจีนนี่แรงนะอาจารย์
นะครับ คราวนี้แรงนะครับก็ความจริงเขามีการเผชิญหน้ามีความตึงเครียดหลายครั้งมาแล้วแต่คราวนี้แรงมากทีเดียวเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือจีนเขาเอา
แรงมากเลยหญิงว่า ค่ะค่ะ ค่ะ แท่นขุดเจาะน้ำมันเอาไปลง
แท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับไปที่ใกล้ๆกับเกาะ พาราเซลนะครับซึ่งเวียดนามเขาอ้างกรรมสิทธิ์แล้วก็จีนเนี่ยใช้กำลังยึดไปนะครับเมื่อ
พาราค่ะพาราเซล ค่ะ
30 ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทำให้เวียดนามมองดูว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นการแสดงว่าเป็นเจ้าของ
อ่า
นะครับแล้วก็จะมีฐานซึ่งต่อไปก็อาจจะมีทหารอยู่ตรงนั้นก็ได้นะครับนั่นก็กระทบกระเทือนความมั่นคงของเขานะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ แต่เวียดนามเขาก็มีเหมือนกับยาเหมือนกับเจ้าหน้าที่เข้าไปคุมที่เกาะนั้นไม่ใช่เหรอคะอาจารย์
ครับ เขา ก็ส่งนะครับก็ส่ง เรือลาดตระเวนเข้าไปนะครับเราก็ยังมีพวกเรือประมงซึ่งอยู่ในละแวกนั้นเข้าไปด้วยนะครับคือขณะนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็เพราะแต่ละฝ่ายต่างพยายามที่จะอ้างกรรมสิทธิ์โดยการแสดงตนนะครับส่ง
อ๋อเป็นเรือลาดตระเวน ค่ะ อากรรมสิทธิ์
กองเรือเข้าไปบ้างนะครับหรือไม่ก็ให้ชาวประมงเนี่ยเข้าไปทำการ
กองกำลังเข้าไป อืม
ประมงเยอะแยะนะครับเพื่อเป็นการเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้มีการเผชิญหน้ามากขึ้นเพราะว่าคนมาเข้าไปอยู่ในพื้นที่แยกขึ้นเดิมเนี่ยพื้นที่ใหญ่ก็จริงนะครับแต่คนน้อยคราวนี้ต่างคนต่างก็ส่งไปนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ก็เลย
มันรุกคืบด้วยทางเศรษฐกิจ อ่า ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ เอาคนเข้าไป เวียดนาม ค่ะ
กลายเป็นข่าวอยู่เลยเพราะว่า พอมีคนเยอะขึ้นโอกาสที่มันจะมาเจอกัน
ขัดแย้ง
จะมาปะทะกันก็มีมากขึ้นนะครับแต่คราวนี้ค่อนข้างแรงก็เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาไปประท้วงที่หน้า สถานทูตนะครับแต่คราวนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าคนงานนะครับคนงานของเวียดนามนี่ไปประท้วงนะครับเรียกว่าตามถนนทางแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งตามโรงงานนะครับ
ค่ะ โรงงานที่คิดว่าเป็นคนเจ้าของเป็นคนจีน
ที่ว่าคนจีน นะครับแต่ทีนี้เวลาเราพูดถึงคนจีนแล้วเนี่ยนะครับหน้าตาคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าจีน
ค่ะ เหมือนกันเวียดนามก็เหมือนจีนเนาะ
เพราะว่าไปแล้วจีนไต้หวันนะครับมีจีนสิงคโปร์อีก
จะไต้หวัน อ
นะครับนอกจากจีนแผ่นดินใหญ่แล้วนะครับจีนฮ่องกงด้วยนะครับที่มาลงทุนเพราะมีการลงทุนเยอะแยะมากนะครับ
๋อจีนฮ่องกง เออ หลายจีนเลย ค่ะ
สิงคโปร์นี่เขาก็ไปตั้งอะไรว่าคล้ายๆเขตนิคมอุตสาหกรรมขึ้นมาในนั้นนะครับแล้วก็มีบริษัทจากจีนบริษัทต่างๆเหล่านี้ก็ปรากฏว่าที่เมือง
อ่าค่ะ
บินเซืองเนี่ยนะครับก็เรียกว่า400 กว่าโรงงานนะครับ
อุ้ยเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็มีการประท้วงนะครับแล้วก็เผาไปประมาณสัก10
ค่ะ
กว่าโรงงานนะครับแล้วก็
อุ้ยตายค่ะ
มีคนจีนเสียชีวิตไปสักคนหนึ่งได้นะครับแต่บาดเจ็บนี่เป็นร้อยเลยครับรัฐบาล
ค่ะค่ะ เวียดนามทำไงอะคะ
ของเวียดนามก็ จับนะครับเพราะว่าไม่เพียงแต่ประท้วงนะครับว่าเรื่องการที่จีนใช้วิธีการดังกล่าวนะครับยังมีการบุกเข้าไปในอาคารสถานที่ต่างๆ
คือถ้าเกิดเข้าไปตั้งแท่นยังไม่เท่าไหร่นี่คือใช้กำลังที่ฉีด
ก็มีการฉีดน้ำด้วยนะครับ
มันเหมือนกับต่อสู้กันด้วยใช่ไหม
แต่แรงงานของเวียดนามก็ทำไม่ถูกที่เรียกว่านะครับบุกเข้าไปในอาคารต่างๆนะครับแล้วก็ไปขโมยของมานะครับต่างๆแล้วเนี่ยนะครับกระทรวงต่างประเทศของสิงคโปร์ก็เรียกทูตเวียดนามนะครับหมายว่าแสดงความกังวลห่วงใยในเรื่องนี้นะครับส่วนจีนก็บอกเลยนะครับว่า รัฐบาลของเวียดนามต้องเข้าอยู่เบื้องหลังแน่ๆทำให้มีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อกังวลทั้งที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ทราบกันดีว่ามีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนนะครับที่พม่านะครับก็มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันทางนายกรัฐมนตรีของเวียดนามก็นำเรื่องนี้ขึ้นไปนะครับแต่ที่ประชุมอาเซียนก็ไม่ได้มีท่าทีที่ออกมาอย่างชัดเจนเพียงแต่ให้ทุกๆฝ่ายพยายามที่จะ ระงับยับยั้งอะไรต่างๆ
แต่ท่าทีบอกเรื่องไทยเนี่ยชัดเจน
ผมคิดว่าแค่นี้ไม่พอแหละนะครับผมคิดว่าคงจะต้องมีท่าทีที่มันชัดมากกว่านี้นะครับ
เดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาแล้วถ้าเกิดอย่างนั้นมันตึงเครียดขนาดนี้มันจะนำไปสู่ปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาแล้วมันจะกระทบกับเราด้วยหรือเปล่าเพราะเราก็เป็นนะหนึ่งในอาเซียนเหมือนกันพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามี CLA ที่ทุกท่านรอคอยให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น SLK CLS E 300 Hybrid หรือรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นก็มีนะคะ
เบนซ์ตู้วีโต้คอนโซลรุ่นใหม่สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลยเบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรากม 5 02 945 4555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีนเภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
ไก่จ้อซีพี ถึงรถ ถึงเครื่อง ถึง 25
พฤษภาคม
นี้ทำไมอ่ะ
ก็ไก่จ้อซีพีเขาลดราคาพิเศษแค่ 25 บาท ถึง 25 พฤษภาคมนี้
ที่ไหนนะ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นไง
อ๋อ
ฮัชฮัช ฮัช
มิสุมารุให้
เข้ามาแล้ว เลยเราจ่อย
มิซูบารุให้
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามี CLA ที่ทุกท่านรอคอยให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น SLK CLS E 300 Hybrid หรือรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นก็มีนะคะ
เบนซ์ตู้วีโต้คอนโซลรุ่นใหม่สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลยเบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรากม 5 02 945 4555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
เชิญชมเทปบันทึกภาพคอนเสิร์ตทีวี3สัญจรที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ในวันพฤหัสบดีที่ 22 พฤษภาคมนี้ เวลาเที่ยงคืน 20 นาทีเป็นต้นไป
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกับอาจารย์จุลชีพกันต่อนะคะ ทีนี้สถานการณ์มันตึงเครียดแบบนี้ มีทั้งเผา มีทั้งคนตาย
นะครับ
มีทั้งคนบาดเจ็บ มีทั้งเรียกทูตไปคุย
ครับ
มันจะนำไปสู่ความรุนแรงอะไรกว่า
อันนี้ก็
ไหมคะอาจารย์
ทางเวียดนามเองก็ค่อนข้างกังวลนะครับว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่อการลงทุนในเวียดนามได้นะครับเพราะเวียดนามเขาก็ต้องพึ่งพาการลงทุนจากภายนอกอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มีการจับกลุ่มนะครับพวกแกนนำที่เข้าไปก่อความวุ่นวายโดยเฉพาะยิ่งเข้าไปขโมยของต่างๆ จากโรงงานต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็จับไปประมาณ500 กว่าคนนะครับแต่ที่เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับไม่ใช่เกิดขึ้นที่ฮานอยแห่งเดียว มันเกิดขึ้นที่จังหวัดตั้ง 26 จังหวัดนะครับ ซึ่งในทั้งหมด 63 จังหวัดของเวียดนามนะครับ ซึ่งก็มีการลงทุนอยู่ในหลายพื้นที่ทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ ผมคิดว่ารัฐบาลของเวียดนามคงจะต้องกังวลต่อไปในอนาคตในการปลุกระดมชาตินิยมเนี่ยนะครับ มันอาจจะบานปลายไปได้นะครับ แล้วก็อาจจะควบคุมไม่ได้ แล้วก็จะมีความสูญเสียเกิดขึ้น ทั้งสูญเสียต่อภาพลักษณ์ต่อสูญเสียต่อการลงทุนต่างๆ อันนี้ก็คงจะต้องคิดขึ้น
แล้วจะมีผลต่อไทยไหมคะคือเราก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีน
ใช่
แล้วก็เวียดนามด้วย
ถ้าดูในเบื้องต้นเนี่ยนะครับตามรายงานข่าวรู้สึกว่าโรงงานของไทยที่ไปลงทุนเนี่ยไม่รับผลกระทบเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่กังวลต่อไปในอนาคตก็คือเนี่ยสถานการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่จะเกิดขึ้นครั้งนี้ มันอาจจะเกิดขึ้นและมันอาจจะลุกลามมากไปกว่านี้ก็ได้ในอนาคต รัฐบาลฮานอยจะสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ สำคัญก็คือว่า เราต้องพยายามหาทางไม่ให้การเผชิญหน้ากันในทะเลจีนตอนใต้เนี่ยกลายมาเป็นการใช้กำลังต่อกัน คือตอนนี้นะครับรัฐบาลไทยก็มีบทบาทกระทรวงต่างประเทศก็มีบทบาทในการเป็นผู้ประสานงานนะครับพยายามจะให้มีกติกาเกิดขึ้นนะครับที่เราเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Code of Conduct นะครับเจรจากันมาอยู่ประเทศไทยก็เป็นผู้ประสานงานนะครับระหว่างจีนกับอาเซียน
อืม
เพราะว่าเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนอาเซียน
ค่ะ
และเราก็ไม่มีปัญหาเรื่องทะเลจีนตอนใต้อยู่
เพราะจีน ทะเลาะกับเพื่อนอาเซียนเราทั้งฟิลิปปินส์
นะครับ ครับแล้วก็เวียดนามด้วยนะครับความจริงเขาก็ทะเลาะกับมาเลเซียแต่มาเลเซียก็พยายามจะหาทางแก้ไขด้วย
ทั้งเวียดนาม อืม
เรียกว่า quiet diplomacy การทูตแบบเงียบๆนะแบบนั้นนะครับ
แบบเงียบๆค่ะ
แต่ก็มีนะผมคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าจีนมีท่าทีที่แข็งกร้าวเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้ผมคิดว่าน่าจะสื่อไปยังจีนบอกว่าไอ้การแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันไม่เป็นผลดีนะครับ
ค่ะ
มันน่าจะทั้งสองฝ่ายน่าจะพยายามที่จะลดนะครับการแสดงท่าทีนี้ลงไปนะครับมันน่าจะมีกติกาให้กลับสู่สภาพเดิม
อืมค่ะ
หรืออย่างน้อยเนี่ยหาทางเจรจากันมากขึ้น ไม่ใช่ฉันทำอย่างนี้อีกฝ่ายก็ทำอีกอันนึงทำกันไปทำกันมา มันก็เหมือนกับนะครับมันก็ทำให้สถานการณ์
อืมๆๆรุนแรงค่ะ
มันเลวร้ายมันตึงเครียดมากยิ่งขึ้น ผมคิดว่าเราน่าจะถึงเวลาที่จะต้องบอกว่าหยุดแล้วนะครับทั้งสองฝ่ายหยุดหรือทุกๆฝ่ายเนี่ยหยุดนะครับเพื่อให้พื้นที่นี้กลายเป็นทะเลแห่งสันติภาพนะครับไม่ใช่ทะเลแห่งความขัดแย้งนะครับ
อืม ค่ะ
ไทยเราเนี่ยนะครับความจริงน่าจะสามารถแสดงบทบาทนี้ได้ แต่ช่วงนี้เราก็ไม่มีรัฐบาลนะครับมันก็มีปัญหาอยู่
เราก็ยุ่งของเราไง แค่ของเราก็แย่แล้ว
ทำให้เสียงของเราเนี่ยนะครับไม่หนักแน่นนะครับจนทำให้จีนหรือเพื่อนอาเซียนฟัง
ค่ะ มาฟังเราใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องร่วมมือกับพม่าร่วมมือกับอินโดนีเซียให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะหาทางที่จะ เรียกว่าบริหารจัดการปัญหาความขัดแย้งไม่ให้มันลุกลาม แล้วก็กระทบกระเทือนต่อประเทศต่างๆ มากจนเกินไปที่สำคัญก็คือต้องพยายามพูดให้จีนเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่จีนทำเนี่ยนะครับมันจะเป็นผลร้ายต่อจีนเองในอนาคตข้างหน้านะครับอีกหน่อยใครๆก็จะมองว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ก้าวร้าว
อืม อืม
ซึ่งก็จะไม่เป็นผลดีต่อจีนนะครับอย่าคิดว่าคุณมีทรัพยากรคุณมีการค้าแต่ว่าคือคุณยังไงก็ต้องพึ่งพา
ค่ะ
มันก็เลยทำให้บทบาทของเราเนี่ยนะครับ
เหมือนกันนะ มันไม่เข้มแข็งค่ะ
ไม่เข้มข้นนะครับไม่เข้มแข็งเพราะว่ามันมีปัญหาภายเพราะปัญหาภายในมันก็มีผลกระทบต่อเรื่องของการต่างประเทศนะครับอยู่มากพอสมควรนะครับ
ค่ะค่ะ ต้องติดตามสถานการณ์ต่างประเทศเนี่ยมีความสำคัญนะคะท่านผู้ชมอย่ามองว่าเป็นเรื่องไกลตัวทุกอย่างเนี่ยมันมีผลสะท้อนกลับมาหาเราไม่มากก็น้อยทั้งสิ้นเลยเพราะว่าโลกใบนี้มันเล็กลงไปทุกวันทุกวันอยู่เหมือนกันนะคะใช่
ครับ ใช่ใช่ มันเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับใครเป็นหวัดปั๊บเนี่ยติดกันไปหมดเลยครับใช่
ใช่ใช่ใช่ ติดหมดทั้งเมอร์สเนี่ยนะน่ากลัวกันไปหมดทั่วโลกเลยเหมือนกันวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์จุลชีพมากๆนะคะที่มาช่วยคิดช่วยทำกับเรานะคะเอาล่ะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สถานีค่ะวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ ใครเคยบริจาคโลหิตบ้างคะ แล้วทราบไหมคะ ว่าเราควรเตรียมความพร้อมอย่างไรก่อนออกไปบริจาคโลหิต วันนี้เด็กคิดเด็กทำมีคำตอบค่ะ
การเตรียมตัวก่อนบริจาคโลหิตควรเตรียมตัวดังนี้ 1. ก่อนบริจาคโลหิต 1-2 วัน ควรดื่มน้ำมากๆ เพื่อให้ร่างกายสดชื่น เลือดไหลเวียนดี 2. งดดื่มสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 3. ไม่ควรเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายที่ต้องเสียเหงื่อมากก่อนบริจาคโลหิต 1 วัน 4. รับประทานอาหารก่อนบริจาคโลหิตประมาณ 4 ชั่วโมง 5. นอนหลับพักผ่อนเพียงพอประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ
อย่าลืมปฏิบัติตนตามที่เด็กคิดเด็กทำแนะนำไปก่อนไปบริจาคโลหิตนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จากเด็กคิดเด็กทำแล้วนะคะ <laughs> ช่วยคิดช่วยทำแล้วนะคะเราเชื่อมโยงกันอยู่
ค่ะ